สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟวิหารแดงนะครับ วันนี้จะมาชม รถ JR ฮอกไกโดนะครับ ที่เพิ่งปรับปรุงใหม่นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว 5 คันนะครับ เดี๋ยวจะมีรถจาก QSY นะครับ พ่วงโบกี้ไฟฟ้ากำลัง 1 คันนะครับ แล้วก็บชสปิดท้ายรถฮอกไกโดอีก 1 คันนะครับ รวมทั้งหมด 7 คันนะครับ ตอนนี้รถกำลังจะออกจากโรงงาน ของอิตาเลียนไทยที่วิหารแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับ เห็นหัวรถจักรแล้วนะครับ เป็นรางที่ออกมาจากโรงงานนะครับ วิ่งด้วยความเร็วต่ำนะครับ รถกำลังเข้าประแจมาแล้วนะครับ วันนี้จะทดสอบไปฉะเชิงเทรานะครับ เป็นริ้วขบวน 1243 นะครับ รถจาก QSY 5204 นะครับ เป็นคันนำนะฮะ แล้วก็โบกี้ไฟฟ้ากำลังนะครับ เบอร์ 1108 นะครับ แล้วก็ JR Hokkaido นะครับ อันนี้มีคำว่า State of Thailand ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นโลโก้ของอะไรไม่ทราบนะครับ ว้าว สวยงามนะครับ เป็นช่องหน้าต่างที่ค่อนข้างแปลกนะครับ แต่สวยงามดีนะฮะ ตอนนี้ริ้ว JR Hokkaido นะครับกำลังพ่วง ท้ายบชสอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำสับเปลี่ยนอยู่นะครับ ริ้วขบวน 1243 นะครับ กำลังถอย ไปที่ย่านสถานีวิหารแดงนะครับ เท่าที่ดูตรงนี้อาจจะเป็นสติกเกอร์หรือเป็นอะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าจะต้องลอกออกนะฮะ ตัวบันไดนะครับ มีช่องปิดนะฮะคาดว่าเดี๋ยวพอเปิดใช้การก็น่าจะ เปิดตรงแผ่นสี่เหลี่ยมๆนี้ฮะจะเป็นขั้นบันไดขึ้นไป ตัว ทางเชื่อมต่อนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบเดิมนะครับ แต่แค่ทำให้มันเรียบร้อยแล้วก็เป็นรักษาความสะอาดให้ใหม่อยู่นะฮะ อันนี้แค่รถนะ อันนี้เป็น สีทองนะครับ ดูจากสายตาเป็นสีทองคาดว่า พอแกะ แผ่นตรงนี้ออกนะครับ จะเป็นสติกเกอร์หรืออะไรเนี่ยแหละ น่าจะเป็นสีทองนะฮะเส้นนี้ด้วย นะครับ SRT นะครับ State Railway of Thailand นะฮะ Royal Blossom ข้างใน ปิดอยู่นะครับ มองไม่เห็นเลยครับ น่าจะเป็นม่านอยู่ข้างใน เจ้าหน้าที่กำลังเช็คความพร้อมอยู่นะครับ กำลังตรวจสอบความเรียบร้อยของขบวนรถอยู่นะฮะ ทั้งรางแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ คันที่ 5 นะครับ นับจากหัวขบวนนะฮะ คันที่ 5 JR Hokkaido เหมือนจะเป็นมองจากสายตาเหมือนจะเป็นห้องโถงนะฮะ มีเล้านะฮะ มีตู้แช่ สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องหน้าต่างที่กว้างกว้างขึ้นมาช่องหนึ่งนะครับ อันนี้หน้าต่างตรงนี้จะค่อนข้างกว้างนะครับ ช่องหน้าต่างตรงนี้ ตรงด้านหน้ามีคำว่า Royal Blossom นะครับ เป็นอุปกรณ์ต่างๆ ริ้วขบวน 1243 นะครับ พ่วงบชส 1218 เป็น คันสุดท้ายนะครับ คันหน้าสุดรถจักรนะครับ QSY 5204 โบกี้ไฟฟ้ากำลัง 1108 นะครับ แล้วก็ริ้ว JR Hokkaido 5 คันนะครับ แล้วก็บชส1218 ปิดท้ายนะฮะ กำลังตรวจเช็คความพร้อมนะครับเดี๋ยวรอเวลาออกนะครับ
นี่ได้สบายเลย
ลองได้ลอง
ไปไหม
พี่ใหญ่เขาบอกลองเลย
บอกให้ขึ้นไปเรียก ไปแล้ว เรียกอะไรเรียกอะไร ไม่จะคุยนะไอ้นี่ปัง แต่ดีกับลูกหลาน จำได้ได้ ย้ายไปที่เหรอ
คันที่ 3 นะครับ JR Hokkaido นะฮะ เหมือนจะเป็นเบาะคู่เหมือนรถทัวร์นะครับ เบาะค่อนข้างใหญ่กว้างนะครับ เท่าที่มองจากสายตานะครับ
ไปอยู่กับช่างโลดเนี่ยช่างโลดกำลังหาคน
ดูจากข้างในตรงนี้นะครับ เป็นพื้นไม้นะครับ อันนี้ไม่กล้าเข้าไปข้างในนะครับ แค่ รอบๆนอกพอ ให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทดสอบเปิดประตูอยู่นะฮะ สวยงามนะครับ ตัวบันได ยื่นมาจากข้างนอกเล็กน้อยนะครับ ตอนใช้งานนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเป็นปาเก้หรือเป็น พื้นไม้จริง ๆ นะครับ อันนี้เดี๋ยว อ๋อเป็นไม้นะครับ เป็นไม้จริงๆ